สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai.blogspot.com นะครับ
พร้อมด้วยคณะ ลงนามเป็นผู้ในห้องครัวเครื่องนอนแก่ราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนและประสบภัย
ก็วันนี้ มาที่ข้อมูลการเดินทางอีกเช่นเคยครับก็เป็นสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับหรือเรียกว่าอุบลนะฮะ
ที่วัดจำปาตำบลบางแสนจำนวน 2,220 ครอบครัว และที่วัดศรีพระโลตำบลคลองหลวงอีก
ตอนหัวค่ำนะครับ
220 ครอบครัวจำนวนผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนเป็นผู้ร้อนและลงมาทดลองเมื่อวันที่ 29 เมษายนที่ผ่านมาทำให้ท่านราษฎรจังหวัดกำแพงเพชรได้รับความเสียหาย
คือนอกจากเห็นบรรยากาศของอุบลแล้วยังเป็นตัวอย่างของ ที่อื่นๆนะครับคือสถานีขนส่ง ประจำจังหวัด นะครับ ช่วงหัวค่ำเนี่ย
5 อำเภอ
สถานีพวก
ได้แก่อำเภอชัยวาน
ค่ารถบขสเนี่ยครับจะมีความคึกคักมากที่สุดเพราะว่า
ขาณุวรลักษบุรีคลองหลวงเมือง และอำเภอเมือง รวม 1,200
รถไปกรุงเทพเนี่ย เขาจะออกตอนหัวค่ำนะครับ ไล่กันไป อย่างสายอีสานสายเหนือเนี่ยก็ออกประมาณ ทุ่มครึ่ง 2 ทุ่มนะครับ ไล่ไปนะครับ ถ้าสายใต้ระยะทางไกลเนี่ยเขาจะออกเร็วหน่อย บางที6 โมงหรืออะไรเงี้ย4 โมงก็มีแล้วแต่ว่าจังหวัดไหนนะครับ ที่อุบลนี่ก็ออกประมาณทุ่ม ทุ่มครึ่ง 2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งไปอะไรแบบนี้ครับ อย่างคันนี้เป็นบขส VIP นะครับ ของบริษัทขนส่งเองนะฮะสังเกตว่ามี แถบสีชมพูอยู่ข้างรถนะฮะ อันนี้ก็คือรถ VIP ครับ ก็คือ VIP คำว่า VIP ก็คือว่า มีอยู่3แถวนะครับ ก็คือรถทั้งคันก็มี2แถว 2ที่นั่งนั่งติดกัน แล้วก็มีที่นั่งเดี่ยวแยกนะครับ เบาะจะใหญ่ อันนี้เป็น Gold Class นะครับของนครชัยแอร์ ไประยองครับ ก็เป็นหนึ่งในเส้นทางที่ เดี๋ยวนี้มีการบายพาสกรุงเทพก็คือไม่จำเป็นต้องเข้ากรุงเทพเนี่ย อย่างอุบลจังหวัดใหญ่ๆอย่างอุบลเนี่ยครับ ก็มีไประยองนะครับ อันนี้ก็ไม่เข้ากรุงเทพ ครับ นี้ก็อีกเจ้าครับ TP ชนะภัยก็เปิดมาเมื่อปี 53 เนี่ยก็ รถอุบลหัวหินนะครับ อุบลราชธานีไปหัวหิน ทองครับ ก็สีส้มแป๊ดเลยฮะ มองดูไกลนึกว่าเป็นรถการไฟฟ้าครับสาย 830 นะครับ อุบลหัวหิน ก็เดี๋ยวนี้จะมีรถแบบไม่เข้ากรุงเทพเนี่ยเยอะมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ย มันก็ไม่จำเป็นต้องเข้ากรุงเทพนะครับ สำหรับคนที่ต้องการไปที่อื่น มันหมดยุคที่ว่าเข้ากรุงเทพแล้วไปเพื่อต่อรถแล้วครับ นี่เดี๋ยวนี้มีรถวิ่งบายพาสของอุบลผ่านศรีสะเกษสมุทรปราการนางรองสีคิ้วบางใหญ่บางบัวทองเนี่ยครับก็ผ่านบางใหญ่บางบัวทองบางแค พีพีชนะภัยครับผ่านสมุทรสาครสมุทรสงครามชะอำหัวหินนะฮะ ครับตรงนี้ก็เป็นจุดโซนขายตั๋วของ สถานีขนส่งอุบลครับ นี่ก็มีชินเกียรติโคราชอุบลโคราชภูเก็ตนะฮะ หัวหินประจวบชุมพรไปภูเก็ตครับ ก็
คุณเยอะใช่ไหม
แค่ตรงนี้ก็เห็นรถบายพาส3 เจ้าแล้วครับก็คือไม่เข้ากรุงเทพ
อ๋อ ไม่มี ผมเขียนไว้โก้ๆอย่างนั้นเอง
ที่ซูมเข้าไปเนี่ยเป็นรถ
ร้านผมมีแต่กาแฟตามกับโอเลี้ยง
โกคลาสนะฮะของ
กาแฟดำก็ได้
นครชัย
เอาดำมากนะ
อันนี้ยังไม่ใช่ เกรดสูงสุดนะครับ เกรดสูงสุดของนครชัยต้องเป็น First Class นะฮะ
เฮ้ย จำได้ไหม
ซึ่งค่อนข้างจะ
ที่สะสายอ่ะสะสมเฮ้ยสายจริงด้วยสะสมครับ
จองได้ยากครับ เพราะ
สวัสดีครับ
เป็นระดับเดียวกับ VIP
นั่นไงที่วิจารณ์วันนี้เหรอ
ของบขส. นะครับ
ศึกวันเดือดกูดูอยู่ฟันธงเลยแมนยูชนะ
แต่ว่า ที่นั่งอะไรต่ออะไรจะอลังการกว่า ผมเคยรีวิวเป็นคลิปไปแล้ว
เฮ้ยแล้วใครชนะวะลิเวอร์พูล
แต่ว่า First Class นี่จะจองยากมาก ส่วนผมก็ พอถ่ายเรียบร้อยแล้วก็เนี่ยครับ เข้ามานั่งบขส.คันนี้ครับ VIP กรุงเทพ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ